ที่ในรายงานตรงนี้ก็คือท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งซึ่งในวันนี้ภารกิจเนี่ยน่าจะต้องยุติไปชั่วคราวก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มภารกิจใหม่ในวันพรุ่ง
นี่ก็ เป็น
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศล่าสุดณธิติน้อยรายงาน
อีกหนึ่งลำนะครับอันนี้ลงใต้เหมือนกัน
ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งจังหวัดนนทบุรี
ของ ชื่อนาอะไรไม่รู้สาว่าน่าจะเป็น ผู้ใหญ่หรือไงเนี่ยอยู่ทางโซนใต้เหมือนกันนครหรือเปล่า เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็มีลงใต้อีกแล้วก็อยู่จันทร์แล้วก็ อะไรนะไม่รู้เต็มเลย
ว่าจะต้องรอปาฏิหาริย์ก็ตามนะครับ เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาที่จังหวัดลำพูนสามพระ
อันนี้เป็น ตั้งแต่เราทำไอ้พวกหน้าไม้นี่มานี่เพิ่งมี มีสองสองเจ้านะครับที่ว่า เอ่อ สองเจ้าที่ ไหนวะดอกไปไหนหมด สองเจ้าที่พิมพ์เหมือนกันนะครับพิมพ์ให้ให้ตอกว่า ให้ตอกว่า ไทเกอร์ นะลูกเลิกไปไหนหมด โอเคเดี๋ยว stop แป๊บเดียวไปเอา อันนี้ที่พิมพ์ว่าอันนี้ไทเกอร์นะครับปีสองพันยี่สิบสองไอ้ตอกว่าไทเกอร์ดันไปซ้ำกันมีอยู่สองเจ้า <laughs> เพิ่งเคยเจอผมเลยงงเหมือนกันเออจำว่าไทเกอร์ไทเกอร์เลยไม่รู้ไทเกอร์ของใครแล้วเป็นของใคร อันนี้ ร่องรางนี่ผมตั้งไว้ใส่สี่มิลกับ เอ่อสี่ถึงสี่จุดห้าจะใส่ห้ามิลก็ได้แต่ผมตั้งไกลไว้ให้ใส่แค่ สี่จุดห้านะมันก็มันดูมันยิงโอเคดีก็คมดีครับ อันนี้ รางนี่ ยาวเมตรสิบนะครับ ยาวทั้งตัวที่ เมตรสี่สิบเอ็ดเซนครึ่งแหละประมาณนั้น นี่ นี่ล็อกไว้อันนี้ใส่ อันนี้ลูก สี่จุดห้า นะครับ นี่ครับ สี่จุดห้า นะครับ นี่เข้าไปแล้วนะครับ
ไม่ใช่นะ
อันนี้ล็อกไว้อันนี้ save save ไว้ก็ได้แล้วค่อยใส่ลูก
ไปซื้อเสียง ที่ร้อยเอ็ด แล้วหลังจากนั้นเรามีความพยายามในการที่จะป้องกันการซื้อสิทธิ์ขายเสียง เพราะว่าครั้งนั้นถือว่า มันเป็นรอยด่าง
อันนี้ก็
ของประชาธิปไตยไทย
ชัก เดี๋ยว
นะพูดมาถึงทุกวันนี้นะฮะ
ชักเท่าไหร่ครับไหนอะตลับเมตรนะ
แล้วเราก็รู้กันอยู่นะครับ
ถ้าวัดจากใต้นี่มาถึงที่เกี่ยวนี่ก็ หกสิบแปดนะครับ ชักหกสิบแปดแต่ถึงหน้ากล่องนี่ก็เจ็ดสิบ โอเคครับ เสร็จใกล้เสร็จละเล็กหน่อยนึง
น้ำท่วมปากพูดไม่ออก พรรคของตัวเองก็มันก็มีนะที่ แต่ว่า
การคิดสมัยใหม่
เออ ถ้าใช้วิธีการแบบนี้ ถ้ายังใช้อุดมการณ์อยู่นะฮะแล้วเมื่อไหร่มันจะอุดมสมบูรณ์
โอเคครับ
ใช่ไหม